สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ น้ำตาลจาก NP2SIS ค่ะ วันนี้คึกคักมากเลยทุกคน เพราะว่าน้ำตาลมาพร้อมกับคอมเมนต์จาก vlog ของเจิ้งไหนซินเน่เน่ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย น้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลคนธรรมดาอีกต่อไปคุณพี่ ทุกคนตอนนี้น้ำตาลได้ up skill แล้วเป็นแบบ skill หู เพชรทองคำ diamond premium ultra อย่างงานว่าอย่างนั้น เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สตูดิโอของเนเน่เขาปล่อยมาอ่ะเป็นช่วงที่น้องอยู่ในห้องอัดกำลังฝึกซ้อมกำลังฝึกฝนกำลังอัดเสียง เพราะฉะนั้นอะไรที่สำคัญคืออะไร อยู่ในห้องอัดก็ต้องได้ยินเนเน่ร้องเพลง คุณพี่ร้องเพลงแบบ เสียงสดๆ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าใครได้ฟังนะ ก็ต้องเหมือนตกอยู่ในมนต์สะกดแห่งเสียงของเนเน่แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่พลาดที่จะไปส่องคอมเมนต์กันว่าวันนี้เนี่ยโอ้ คนที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว คนที่ได้ฟังเสียงร้องสดๆ เหมือนอยู่ในมนต์สะกดของเจิ้งไหนซิน เขาคอมเมนต์กันว่ายังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ ไปดูต้องบอกเลยว่า
โอ้โห
พอได้ดู vlog นี้เท่านั้นแหละทุกคน ได้ยินเสียงเนเน่ร้องเพลงแบบร้องเพลงสดๆให้ฟังแบบนี้นะ เอาจริงๆ เสียงเนเน่เจิ้งไหนซินนะทุกคนสามารถทำให้ทุกคนอยู่ในมนต์สะกดได้ เสียงเหมือนอยู่ในจินตนาการ เสียงแบบ มันดีไปหมดเวลาใครฟังนะ ต้องแบบต้องเคลิ้มตามเอาจริงๆนี่เรามาดูคอมเมนต์กันเลยในเว่ยป๋อบอกเลยว่าคอมเมนต์นะ เรียกได้ว่าเป็นไปในทางเดียวกันอะต้องมาดูว่าเขาว่ายังไง นี่เขาบอกว่าเนี่ยการที่ได้เจอเธอนะ มีความหมายมันมีความหมายมากๆนะ สวยงามเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดเลย เออว่าอย่างนั้นเพราะว่าก็จะมีบางช่วงที่น้องหายไปสองวันสามวันอ่ะไปเตรียมตัวเตรียมพร้อมงานต่างๆ หรือเปล่าแล้วก็ต้องว่าการอ่านบทอ่านบทหรือเปล่าเน่นี่เขาบอกว่าอุ้ยว้าวว้าวมากเลยเจิ้งไหนซีนะเห่าปังอ่ะเก่งมากนะ แล้วคุณนะนี่เยปูชัวนะ คุณคือแบบมันไม่เลวเลยอ่ะมันดีเลยมันดีเลยอย่างงี้นี่คอมเมนต์นี้นะเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นวาไรตี้เพลงวาไรตี้แบบต่างๆนะ Original Soundtrack นะ หรือจะเป็นซิงเกิลเดี่ยวก็ตามนะ เตรียมตัวให้พร้อมเลย ได้โปรดได้โปรดเลยนะ จะต้องมีพื้นที่ให้เจิ้งไหนซินเขาว่าอย่างนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าทั้งหมดที่พูดมารายการทั้งหมดที่พูดมานะ จะปล่อยเจิ้งไหนซินไปไม่ได้จริงๆ เออเขาบอกอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรอนะ เขาคอมเมนต์มา นี่เป็นคอมเมนต์เนาะเขาบอกว่ารอ disband ก็ได้อย่างเงี้ยแกเออรอก็ได้ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นรายการเพลงวาไรตี้เอ่ยเพลงแบบเพลงประกอบละครเอ่ยนะ หรือซิงเกิลเดี่ยวก็ตามนะ บอกเลยว่าไม่สามารถปล่อยเจิ้งไหนซินไปได้จริงๆ เพราะว่าคู่ควรมากๆว่าอย่างนั้นเออนี่คอมเมนต์นี้บอกว่า太好听了吧เพราะมากอะทำไมเพราะขนาดนี้อะเพราะมากๆเน่好听อะ好听好棒เก่งมาก เพราะมาก นี่วันนี้คอมเมนต์ก็คือร้อยละเจ็ดสิบว่าอย่างนั้นร้อยละเจ็ดสิบบอกว่าเพราะมากเสียงของเจิ้งไหนซินนะไพเราะมากๆเน่นี่เขาบอกว่าคุณนะ คือหัวใจของฉันเลยอะเนเน่คุณคือหัวใจของฉันเด็กน้อย ฉันชื่นชมคุณมากจริงๆ ฉันชื่นชมฝีมือชื่นชมความสามารถของคุณมากจริงๆ นี่นี่เขาบอกว่า多来点นะมาอีกมาเยอะๆนะ ขอให้มีผลงานอีกเยอะๆนะคนนี้บอกเหมือนกันว่าไม่ว่าจะเป็น Variety Original Soundtrack ละคร ละครก็ได้เนี่ยต้องมีแล้วนะเอาจริงต้องมีแล้วเน่คู่ควรนะคุณพี่นะ นี่นี่เขาบอกว่าเนี่ยบอกเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้นะที่ชื่อเจิ้งไหนซินเนี่ยนะ คุณมีคุณสมบัติที่พิเศษอ่ะมันพิเศษมากๆเป็นคุณสมบัติที่เราสามารถสัมผัสได้จริงๆด้วยเออเออว่าอย่างนั้นเสียงนะองค์ประกอบต่างๆนะมันเธอเบียเธอเบียนะมันพิเศษมากๆเลยแล้วที่สำคัญนะคนฟังนะสามารถสัมผัสได้ด้วยจุดนี้คือสัมผัสแล้วหนึ่งทางหูคุณพี่ว่าเออเพราะมากไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบด้านใดนะพิเศษมากๆนี่นี่เขาบอกว่าในที่สุดโอ้ยในที่สุดจงยูนะนี่เยลายล่ะคุณก็มาแล้วนี่รอมากรอแบบรอที่จะได้พบคุณนะในที่สุดคุณก็มาแล้วนี่เขาบอกว่าเนี่ยเมื่อไหร่เพลงต่อไปจะมาเออพอดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยเพลงต่อไปมาเลยไหมเพลงมาเลยเมื่อไหร่เพลงต่อไปจะมานี่คอมเมนต์นี้บอกว่าชอบมากเลยนะชอบเวลาที่เนเน่อยู่ในห้องอัดเออเนี่ยแหละเนเน่กับเพลงนะการที่อยู่ในห้องอัดแล้วร้องเพลงนะคือคือชอบช่วงเวลานี้มากๆเลยเน่นี่เขาบอกว่านี่คือ vlog เนี่ยคือ vlog มันทำไมรู้ไหมถ่ายตัวนี่เตียนะมันสั้นไปนิดนึงอ่ะเป็น vlog ก็อยากจะให้สักแบบยาวๆหน่อยเออสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยเออนี่คือ vlog นะแต่มันสั้นไปนิดนึงอยากดูเยอะๆนี่เขาว่าอย่างงี้คอมเมนต์นี้บอกว่าเนี่ยเออก็แบบเป็นเป็น vlog ของสตูดิโอเนาะเขาบอกว่าเนี่ยอัดเพลงที่ร้องโดยเนเน่นะอีกสักสองสามเพลงละกันเขาบอกอย่างงี้เออบอกว่าเออเนี่ยทำเพลงนะทำเพลงอัดเพลงที่ร้องโดยเนเน่นะอีกสักสองสามเพลงปะว่าอย่างงานว่าอย่างงานเออจะดีจะคู่ควรจะ perfect นี่คนนี้เขาบอกว่าขอเพิ่มได้ไหมอ่ะขอดูอีกได้ไหม ลงเพิ่มอีก ลงอีก ลงแบบ ลงให้มากกว่านี้ได้ไหม เขาบอกอย่างงี้ นี่ตอนนี้คือทุกคนบอกเลยว่า น้อยไป ขอยาวกว่านี้ได้ไหม ขออีกสักสองสามเพลงได้ไหม หรือว่าลงเพิ่มได้ไหม ลงอีกได้ไหม นี่วันนี้เยอะแยะเลยคอมเมนต์แบบนี้ นี่คุณคนนี้บอกว่าคุณสมบัติแบบนี้นะต้องมีอีกแน่นอนอ่ะหมายถึงงาน หมายถึงว่าเหลือกงจั่วนะ什么的หมายถึงงานต่างๆนะอ๋อเนี่ยรู้ไหมว่าเนเน่นะเขาตั้งใจมากแล้วก็ตอนนี้นะชิงคูลาชิงคูลาทำงานหนักแล้ว เพราะว่าเราจะได้เห็นเลยว่าในแต่ละเพลงที่ออกมานะ รายละเอียดเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องแบบต้องแก้คำนั้นปรับคำนี้ทำเสียงแบบนั้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณทำงานหนักแล้วนะ แล้วก็แบบคุณเนี่ยคุณสมบัติแบบคุณเนี่ยต้องมีงานอีกละต้องมีงานอีกแน่นอนเน่คุณคนนี้บอกว่าแต่ละขั้นตอนนะ真的不容易อ่ะมันไม่ง่ายจริงๆนะ真的不简单นะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เรียบง่ายแบบอ่าร้องหนึ่งคัดจบจ้าอ่ะนี่ต้องมีรายละเอียดมีต่างๆ นานามีขั้นตอน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละเพลงที่เราได้ยินกันนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแน่นี่บอกว่าอยากดู vlog sketch มีแล้วคุณพี่มี vlog sketch แล้ว ช่วงนี้นะ ช่วงนี้ก็คือน้ำตาลงานเยอะนิดนึง แต่บอกเลยว่าเดี๋ยวจะตามมาเปิดคอมเมนต์กันแบบให้ครบเลย เออ ไม่พลาดแน่นอนนะจ๊ะ แม้จะห่างหายกันไปจากหน้าจอแต่ว่าชีวิตจริงของฉันยังคงถ่ายทวิตเตอร์และปั่นเทรนและคอย support น้องทุกช่องทางที่ทำได้ นี่มาดูกันต่อเขาบอกว่าคราวหน้านะ ลงรูปสวยๆ อีกเยอะๆ ลงรูปนะไปเที่ยวนะ หรือจะเป็นการทำงานนะ vlog ต่างๆ什么的นะ เออลงอีกครั้งหน้าครั้งหน้าลงรูป ลงรูปอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวเป็น vlog เป็นการทำงานนะต่างๆนะ ลงอีกเยอะๆ นี่คนคนนี้บอกว่านะ อีก ห้าสิบ กว่าวันนะอีกแค่ ห้าสิบ กว่าวันเท่านั้นนะ จะถึงปีใหม่แล้ว เวทีของเจิ้งไหนซินล่ะ จัดเลยได้ไหม stage อะ stage อะเออเวทีอย่างเงี้ยได้โชว์กันร้องเพลงอย่างเงี้ย จัดเลยไหมจัดเลย จัดเลยได้ไหมเขาบอกว่าอีก ห้าสิบ กว่าวันเองอะจะข้ามปีแล้วว่าเวทีอะเวทีโอ้ขอก่อนขอก่อนนะ อย่างงี้นี่เขาบอกว่าแบบ oh my god เขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรน่าจะเป็นแบบองค์ประกอบต่างๆ อย่างนี้ของคุณนะ มีดีเลยอะเออคือดีเลย มีองค์ประกอบเขาเรียกว่าเหมือนเขาใช้คำว่าทรัพยากร ก็คือเหมือนคุณสมบัติว่าอย่างนั้นเออคุณสมบัติของคุณน่ะมันดีนะแบบ oh my god เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะเห็นคุณในหลาย ๆ แง่มุม ในหลาย ๆ เพลงหลาย ๆ สไตล์ว่าอย่างนั้นเน่นี่เขาบอกว่าตะเทียนนะ oh my god นี่คือสตูดิโอของเจิ้งไหนซินใช่ไหม นี่นาน ๆ เห็นทีเนาะเพราะฉะนั้นอยากเห็นเยอะ ๆ นี่แล้วเขาบอกว่าหวังว่าจะมี vlog อีกนะอ่ บอกไปเลยจ้าบอกว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานวันไหนๆก็ตามนะได้โปรดอัดคลิปไว้แล้วลงแบบนี้อีกนะอย่างงี้นี่เขาบอกว่าชิงนี่หรอชิงนี่หรอแบบได้โปรดเถอะได้โปรดเถอะให้ผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงบ่อยๆเออเขาบอกอย่างนี้ว่าได้โปรดเถอะได้โปรดให้สาวน้อยคนนี้เนี่ยร้องเพลงบ่อยๆจริงๆนะคุณพี่โอ้ดีมากเลยนี่นี่เขาบอกว่าเจิ้งไหนซินนะร้องเพลงเพราะมากที่สุดนะคุณพี่คือบอกเลยว่าที่สุดเออจุ้ยห่อเทียงละบ้าจริงๆเพราะฉะนั้นอยากให้ร้องเพลงแบบบ่อยๆแน่เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยรู้อะไรไหมเออก็ดูมาเรื่อยๆนะฉันค้นพบเลยว่านะเจิ้งไหนซินนะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆเลยอ่าโดยรวมเลยไม่ว่าจะเป็นสำเนียงภาษาเสียงหรืออะไรก็ตามมั่นคงขึ้นเรื่อยๆเลยเออว่าอย่างนั้นนี่เขาบอกว่าฉันรักคุณนะว่าไอ้เนี่ยแล้วที่สำคัญนะรักมากขึ้นเรื่อยๆด้วยอ่ะโอ้ที่สำคัญคืออะไรมาบ่อยๆนะวันนี้ร้อยทั้งร้อยบอกว่ามาบ่อยๆมาอีกขอบล็อกยาวๆสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงว่ากันไปว่าอย่างงี้เออจงอยู่ในจิ้วหลายล่ะในที่สุดคุณก็มาแล้วนะสิ่งนี้นะจนแต่ผู้หลงอีอ่ะมันไม่ง่ายเลยนะในการทำงานเนาะเออเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอดูเบื้องหลังแล้วเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องอะไรนะ要是你有什么事นะคุณจะมีเรื่องอะไรก็ตามนะ你可以告诉我นะคุณสามารถบอกเราได้คุณสามารถที่จะบอกเรื่องราวต่างๆที่คุณพบเจอมากับพวกเราได้เขาบอกว่าอย่างงานแล้วที่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะรอติดตามผลงานของเจิ้งไหนซินเลยคุณพี่วันนี้ไปก่อนดีกว่าไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย